สวัสดีค่ะทุกคนอ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงบริเวณท้ายวัดพระศรีสรรเพชญ์นะคะ จริงๆวันนี้นะคะกี้จะพาทุกคนไป เอ่อเขาเรียกค้นหานะคะ แล้วก็ไปเดินดูที่แถวแถวบริเวณวิหารมงคลบพิตร แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลานะคะ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่เลย แล้วคนก็ยังเยอะอยู่นะคะกี้ก็เดินไปทั่วพระราชวังหลวงแหละนะคะจนสุดท้ายเนี่ยเดินมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จำได้ว่าเฮ้ย ติดทุกคนเอาไว้นี่หว่าตรงนี้นะคะ แล้วมันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่ ประตูข้างหลังเนี่ยเขาก็เปิดใช่ไหมไม่ต้องอ้อมไกลนะคะ แล้วก็ แถวแถวโซนเขตตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือทางเดินฉนวน เห็นไหมคะ คือเขามาเก็บอะไรต่ออะไรไปเรียบร้อยละ เพราะว่าไอ้โมเดลตรงนี้มันใกล้จะเปิดใช้บริการละประมาณกลางปีที่กี้เคยบอกไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสเก็บภาพฝากเลยนะคะ เพราะว่า หญ้าเตียนๆอย่างนี้ก็ถ่ายภาพสวย ถ้าเราเดินไปทางฝั่งที่ตะวันตกเลาะกำแพงวัดพระศรีไปเห็นไหมคะ มันจะไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะไปที่ตำหนักสวนกระต่ายได้ แต่วันนี้เราจะไม่ไปนะ กี้จะพาเดินแถวๆตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่าแถวสวนองุ่นเนี่ย คือเวลาเขามาตัดหญ้าเนี่ยมันน่าเดินมากนะคะ อากาศดี ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม หลายคนเห็นตรงนี้ผ่านไปผ่านมารู้ไหมมันคืออะไร เออ คือวันนั้นเนี่ยที่กี้ไม่ถ่ายตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแปดจุดที่กี้จะพาทุกคนไปสำรวจ ป้อมที่มันอยู่ล้อมรอบพระราชวังหลวงของ Ayutthaya มันมีทั้งหมดแปดจุดที่เราไปสำรวจกันมาหมดแล้ว ไปไล่ดูนะคะ ทุกคนกี้ทำไปหมดละ แล้วก็กำแพงเขาเรียกอะไรนะ ป้อมที่อยู่เป็นแนวของกำแพงเมืองก็พาไปดูมาหมดละ เพราะนั้นจุดเนี้ยเป็นจุดที่อยู่ทางด้านหลัง ทางด้านทิศเหนือขึ้นมาทางเหนือของวัดพระศรีสรรเพชญ์คือถ้าเกิดเรามาวัดพระศรีใช่ไหมเดินทะลุมาข้างหลังเนี่ยมันจะมาออกประตูนี้ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปสู่เขตพระบรมมหาราชวังของเราถูกไหมคะ ทีนี้เวลาที่ออกมาเนี่ยนะคะ เวลาที่ประตูนี้มันไม่เปิดอ่ะ มันก็จะลอดอุโมงค์อันนี้ออกมาได้ แต่อันนี้เขาปิดไว้นะคะเขาปิดไว้เพราะว่าอาจจะเป็นว่าเขาไม่อยากให้ลอดตรงนี้ แล้วก็ มันตรงนี้มันมีเขตก่อสร้างอยู่ แต่อันนี้เดี๋ยวเขาคงมาเอาออกแหละนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นลักษณะของอุโมงค์ที่มันลอดได้ เนี่ยมันลอดออกจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็มาเอามาตรงนี้ได้แต่ถ้าประตูเปิดแล้วก็ออกตามประตูปกตินะคะ กี้บอกไปยังเนี่ยยังใช่ไหมลีลาลีลาเวินเวอร์เวินเวอร์ อันนี้มันคือป้อมเออเขาเรียกอะไรนะคะ ป้อมปืนมุมสระแก้ว ใช่ไหมใช่เออใช่ถูก ส่วนป้อมปืนสวนองุ่นอ่ะมันอยู่ตรงนู้น ที่ไปกันมา สามสี่ รอบกับกี้จะ final นะคะ อยู่ริมทางนู้นนะคะ ส่วนไอ้ป้อมเนี้ยเขาเรียกว่าป้อมเออเขาเรียกนะ ป้อมปืนมุมสระแก้วสระแก้วคืออันนี้ นี่ อันนี้คือสระแก้ว นะคะ มันจะไปคล้องกันกับไอ้ฐานของพระตำหนักอันนั้น อันนั้นคือพระตำหนักสระแก้ว มันเหลือร่องรอยของรากฐานอยู่ เห็นไหมอ่า เพราะนั้นจุดนี้นะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าป้อมปืนมุมเขาเรียกอะไรนะ ป้อมปืนมุมสระแก้ว เออ โอ้ยเรียกยากเกินอะนะคะ นี่ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ มันเป็นป้อมเล็กๆนะคะ กี้ว่ามันเล็กกว่าในจำนวนแปดป้อมที่เราไปกันมา วัดรามวาสใหญ่กว่านี้นะคะแป๊บนึงสามร้อยหกสิบองศา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงนะคะ ให้เด็กน้อยเขาผ่านกันไปก่อนนะคะ ประเด็นคือตอนนี้นะคะ ทุกคนเราไม่สามารถจะถ่ายคนอื่นเข้าไปในเฟรมได้ใช่ไหมแต่ให้เขาไปกันก่อน อ่ะโอเค ต่อค่ะทุกคน ป้อมปืนมุมสระแก้วนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ทางหลังวัดพระศรีนะทุกคน ออกมาก็อย่าลืมนะคะ มาดูหน่อย ค่อนข้างสมบูรณ์แต่ก็ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ก็ เขาน่าจะบูรณะแหละตรงเนี้ยนะคะ ค่อนข้างเหลือเยอะอยู่ กี้บอกตรงนะ ใจกี้นะ ตอนนี้ใจกี้ไปอยู่ตรงพระตำหนักสวนกระต่ายแล้ว โคตรอยากเดินไปเลย แต่ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำเรื่องของพระมงคลบพิตรต่อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเยอะ คือถ้าไปเขตสวนองุ่นเอ้ยเขตสวนกระต่ายเมื่อไหร่นะ ยาวนะคะ ถึงได้บอกนะคะว่ามาพระราชวังหลวงที่ไรเนี่ยนะ ไม่อยากจะออกไปเลยอะ่ะ จริงๆ มันมีความสุข นะคะ แล้วมันก็มีเรื่องราวมากมาย คือในความรู้สึกของกี้นะ กี้รู้สึกว่าพระราชวังหลวง Ayutthaya เราเนี่ยนะ หรือว่าแม้กระทั่งแบบทุกจุดแหละโบราณสถานใน Ayutthaya เนี่ย แต่ว่ากี้จะค่อนข้าง crazy ของพระราชวังหลวงมากหน่อย กี้มีความรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องราว สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีของคนใน Ayutthaya ในกรุงศรี Ayutthaya ของเรานะคะ ทั้ง พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศา คนต่างๆนานาที่ใช้ชีวิตอยู่ในกำแพงเมือง เอ้ยกำแพงวังแห่งนี้นะคะ มีทั้งเรื่องดีไม่ดีฆ่ากันมั่ง ดีมั่ง คือพูดง่ายคือมีทั้งรอยยิ้มหัวเราะร้องไห้ก็ว่ากันไป เหมือนโรงละครโรงใหญ่ ยิ่งถ้าอ่านหนังสือมากนะคะ ข้อมูลเยอะเนี่ย เวลามาเดินเนี่ยมันจะเอ๊ะทุกครั้งเวลาที่เราผ่านอะไรก็ตามที่เป็นจุดที่มันมีเรื่องราว จริงๆนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกว่า กี้อยากให้คนอ่านหนังสือนะคะ <laughs> หลายคนนึกในใจ มึงจะมาบังคับกูทำไม ไม่ใช่ไม่ใช่ คือจริงๆการมาเที่ยวโบราณสถานหรือว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะ ฟังเขาเล่าก็ไม่เหมือนเรารู้เองอะ แต่กี้ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าบางคนถ้าไม่ชอบอ่านมันก็คือไม่ชอบอ่านจริงๆเนาะ แต่กี้เป็นประเภทแบบ คือจะไม่เชื่อถ้าเกิดตัวเองไม่ได้ลงไปดูด้วยตัวเองนะคะ คือบางอย่างเราอยากจะรู้เองอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบพอลงมาดูแล้วมันก็ถอนตัวไม่ขึ้นเลย มา มา มาอยู่นั่นแหละนะคะ บางทีก็นึกในใจเหมือนกันว่ากูจะมาไหมนักหนาวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าทุกคนคะนี่คือป้อมปืนมุมสระแก้วนะ ย้ำกันอีกที ห้านาทีละ ไม่อยากเดินออกไปเลยจริงๆนะคะเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องไปเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อง เอ่อพระมงคลบพิตรตอนที่สามกันต่อนะคะ แต่ขอ ขอยืนละเลียดแถวๆนี้สักพักหนึ่งก่อน อันนี้คือสระแก้วค่ะทุกคน ย้ำกันอีกที สระแก้วนะคะสระแก้วสระโอสระระฆังอยู่ตรงข้างสวนกระต่ายตรงนั้นนะคะและอันนั้นคือรากฐานของพระตำหนักสระแก้ว เลยไปตรงนั้นเป็นพระตำหนักสาราลวดอยู่มุมทางนู้นเลยนะคะมันไม่เหลือรากฐานอะไรอยู่ละนะคะอันนี้คือเขตสวนองุ่นนะคะเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยท่านทรงสร้างคือคล้ายๆเหมือนเอาพื้นที่ตรงจุดเนี้ย สร้างพระตำหนักสองอันก็คือสาราลวดกับสระแก้วเนี่ยให้กับพระเจ้าลูกยาเธอที่เป็นผู้หญิงสองพระองค์กี้จำ กี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอะนะคะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ถ้าเลาะละเลียดแนวกำแพงวัดพระศรีไปน่ะ เลยหัวโค้งตรงเจดีย์นั้นออกไปใช่ไหมเลี้ยวออกไปปุ๊บ ก็จะถึงเขตสวนกระต่ายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปที่วิหารมงคลบพิตรกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะในตอนที่สามกี้ยังไม่รู้เลยว่ากี้จะพาดูอะไรนะแต่อย่างที่บอกอ่ะ กี้ยังยังไม่พาเข้าไปข้างในหรอกนะคะกี้ยัง ยังหาข้อมูลยังไม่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 เยอะมากพอสำหรับความรู้สึกตัวเองอาจจะไปดูวิหารด้านนอกหรือว่าไปดู อะไรต่างๆที่อยู่รอบๆวิหารก่อนนะคะเพราะว่าการทำเรื่องพระมงคลบพิตรในครั้งนี้นะคะอย่างที่บอกว่า กี้จะไม่รีบร้อนนะคะอยากจะดูให้มันละเอียดทุกจุดเลยนะคะทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนป้อมปืนมุมสระแก้วค่ะตรงนี้นะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ